สวัสดีค่ะนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่สองนะคะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ เราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่แปดแล้วนะคะ เรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะนักเรียนนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะคะ เรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะคำที่ออกเสียงอะนะคะ ก็จะมีด้วยกันสองอย่าง คือคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ เรามาดูคำที่ประวิสรรชนีย์กันก่อนนะคะ สังเกตดูง่ายๆนะคะคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ จะมีรูปอะ ออกเสียงอะเต็มเสียง เขาเรียกว่าคำที่ประวิสรรชนีย์ ส่วนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ก็จะไม่มีรูปอะ ออกเสียงอะกึ่งเสียง เห็นไหมคะ ก็จะมีข้อแตกต่างกันอยู่นะคะคำที่ประวิสรรชนีย์กับคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ ทีนี้เรามาดูคำนะคะ ครูเป้มีนะคะคำนะคะ อ่านและสะกดคำและให้นักเรียนสังเกตการเขียนคำด้วยนะคะ อย่างเช่นคำว่ากระเช้านะคะ ทะเล มะม่วง เห็นไหมคะคำว่ากระเช้า ทะเล มะม่วงนะคะ เห็นไหมคะที่เป็นตัวอักษรสีแดงนะคะ ก็จะเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ แยกได้ง่ายๆเลยนะคะ คือมีรูปอะนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ ไปดูต่อไป มาดูอีกนะคะ คำว่าสบู่ คำว่าธนาคาร คำว่าขบวนนะคะ สบู่ ธนาคาร ขบวน เห็นไหมคะ จะเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ จะไม่มีรูปอะนะคะ แต่อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง เขาเรียกว่าคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นั่นเองนะคะ สรุปง่ายๆนะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์คือคำที่มีลูกอะนั่นเองนะคะ ประสมอยู่และอ่านออกเสียงอะเต็มเสียงนะคะ แบ่งออกเป็นสองลักษณะกันดังนี้นะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ ก็คือนะคะ ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้า และก็ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์ท้าย จำนะ คำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้า และก็ประวิสรรชนีย์พยางค์ท้าย ทีนี้เราไปดูตัวอย่างคำกันนะคะ ดูนะคะคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้าส่วนใหญ่มักเป็นคำไทยเห็นไหมคะเขาบอกว่าส่วนใหญ่มักเป็นคำไทยยกตัวอย่างเช่นคำว่ากระทง คะน้า สะพาน มะลิ ตะกร้า ละครสัตว์เห็นไหมคะที่ประวิสรรชนีย์นะคะที่พยางค์หน้านะคะ พอจะสังเกตได้ไหมคะ ดูออกไหมคะ ไม่ยากนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์ท้ายบ้างนะคะคำที่ออกเสียงอะท้ายพยางค์นะคะต้องประวิสรรชนีย์ทุกคำเช่นนะคะคำว่าปาสบะ คำว่าพาหนะคำว่าศีรษะคำว่าอิสระคำว่าสวนสาธารณะคำว่าศิลปะเห็นไหมคะ เป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์ท้ายคำที่ออกเสียงอะท้ายพยางค์ต้องประวิสรรชนีย์ทุกคำเห็นไหมคะ ตัวอย่างคำที่ครูเป้เอามาให้ดูนะคะ ง่ายๆเลยเดี๋ยวจะสรุปให้นะคะคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ไม่มีรูปอะ ประสมอยู่แต่อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงแบ่งเป็นสองลักษณะได้ดังนี้นะคะ ฟังนะคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะจะออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้าและก็ออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำเห็นไหมคะ ออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้าจำนะ ออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำนะคะให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ไปดูตัวอย่างคำนะ ดูนะคะตัวอย่างคำที่ออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้าอย่างเช่นคำว่าพนมมือคำว่าฉบับคำว่าสมุดคำว่าสบายเห็นไหมคะออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้านะคะ ต่อไป ตัวอย่างคำที่ออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำบ้างนะคะก็จะมีคำว่าจักจั่น คำว่าพุทธรักษาคำว่าราชสีห์คำว่าเบญจมาศคำว่าจักรยานคำว่าผลไม้เห็นไหมคะมีข้อแตกต่างกันไหมคะ นักเรียนพอจะแยกออกไหมคะ ไปดูกันต่อนะคะ ทีนี้ครูเป้มีนะคะให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะอย่างเช่นคำว่า กระพริบ กระจก ชะอมชำระ ตะกาย พะวง ประโยชน์ ภาระ ละออง สะดวก กะละแม กระแสน้ำ ล้มขมำ ชะโงกหน้า ปาชโด ดูตามนะคะ อ่านตามด้วย ลอยกระทง ลือกระชอน ผักกระเฉด น้ำกระชอก ละลอกคลื่น ชะเง้อดู จุดชะงัก ทะเลสาบ ลงทะเบียน ทานตะวัน สะพานสูง บานสะพรั่ง ขาวสะอาด สะอึกสะอื้น โหระพา เห็นไหมคะ เป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ครูเป้เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันบ้างนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะ ลองแยกดูนะคะ อันแรกเลย คำแรกก็คือกตัญญูนะคะ จราจร อภิปราย อนุญาต สวัสดี มารยาท ราชการ วาสนา สกปรก สารคดี กติกา ขอขมา คณิตศาสตร์ เขียวชอุ่ม ทยอยมา พยากรณ์นะคะ พยาบาท พยาบาล พยายาม ตัวตลก ลูกองุ่น เที่ยวตลาด เสียงตวาด นครปฐม สถานี มเหสี มหาดไทย อยุธยา อนามัย อนุสาวรีย์นะคะ นักเรียนได้อ่านตามไหมคะ คำเหล่านี้นะคะ เป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ แยกได้ไหมคะ คำที่ประวิสรรชนีย์กับคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ น่าจะแยกได้นะ ไม่ยากเลยค่ะ ไปดูกันต่อค่ะ ครูเป้จะให้นักเรียนฝึกอ่านประโยคนะคะ คำที่มี คำที่เป็นประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ มันก็จะอยู่ให้นักเรียนลองแยกดูนะคะ อย่างเช่นคำว่าพ่อแม่มีภาระในการเลี้ยงดูลูก คนกตัญญูย่อมประสบแต่ความเจริญ เขาชำระร่างกายทุกครั้งหลังจากเล่นกีฬา น้องพะวงเล่นจนลืมทำการบ้าน ชาวไทยทักทายกันด้วยการกล่าวสวัสดี เห็นไหมคะ จะมีคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์อยู่ในประโยคด้วยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยวครูเป้สรุปให้นะคะ คำที่มีเสียงอะนะคะ คือคำที่ผสม หรือคำที่ ประวิสรรชนีย์ ก็จะมีรูป อะออกเสียงอะเต็มเสียงเห็นไหมคะจำได้ง่ายๆนะคำที่ประวิสรรชนีย์มีรูปอะออกเสียงอะเต็มเสียงแต่คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ล่ะคะจะไม่มีรูปอะออกเสียงอะกึ่งเสียงครูเป้ก็ยกตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ นักเรียนถ้านักเรียนนะคะ เข้าใจแล้วนะคะ ครูเป้จะมี การบ้านให้นักเรียนทำนะคะทำในแบบฝึกหัดในวิชาภาษาไทยนะคะแบบฝึกหัดในหน้าที่หกสิบสี่ หกสิบห้านะคะหัวข้อที่สองและหัวข้อที่สามวันนี้ทำแค่สองหน้าพอนะคะเดี๋ยวเอาไว้วันจันทร์หน้าค่อยทำแบบฝึกหัดต่อนะคะ ส่วนนักเรียนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ส่งได้เลยนะคะคนที่ยังไม่ได้ส่งงานที่ยังค้างอยู่นะคะก็ให้รีบทำส่งนะคะเพราะว่าใกล้จะสอบปลายภาคแล้วนะคะเราเหลืออีกเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะคะตอนนี้ครูเป้กำลังเร่งเก็บงานนักเรียนอยู่นะคะให้นักเรียนทยอยรีบส่งได้เลยนะคะ วันนี้ครูเป้ขอจบเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะคะคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์แต่ถ้านักเรียนคนไหนที่ไม่เข้าใจนะคะสามารถโทรมาถามได้หรือทักในไลน์ได้นะคะหรือจะให้ครูเป้ โทรมาแล้ววิดีโอคอล คุยกันได้นะคะ ส่วนในวันนี้นะคะก็จบกันแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะนักเรียนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ